ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนออธิษฐานบารมีมาหลายครั้งแล้ว ก็จะเห็นว่า ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยลำพัง ในความเป็นอธิษฐานบารมีก็เป็นผลที่สืบเนื่องมาจากทานจากศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือของพระเจ้าเนมิราช แล้วของบุคคลอื่นก็มีลักษณะอย่างนั้นแม้เราพุทธบริษัททั้งหลาย การเจริญธรรมะในแต่ละข้อนั้นพึงสังเกตว่ามันไม่ได้มีข้อใดข้อหนึ่ง แต่จะมีข้อหนึ่งเป็นหลักแล้วมีข้ออื่นเป็นปัจจัยเสริมสนับสนุน ก็ทำนองคล้ายๆกับเราจะเดินเนี่ย เราจะเดินหรือเราจะดูหรือเราจะฟัง ประสาทส่วนอื่นก็เคลื่อนไหวตาม แต่เคลื่อนไหวในฐานะเป็นตัวสนับสนุน เช่นต้องการจะดูเนี่ยเท้าก็ต้องสนับสนุน หูก็ต้องสนับสนุน มือก็ต้องสนับสนุน เส้นเอ็นประสาททั้งหลายในร่างกายเนี่ยก็ต้องสนับสนุน แต่ไม่งั้นก็เดินไม่ได้เดินไม่ได้มันก็ดูไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ก็คือกระบวนการแบบธรรมชาติ ดังนั้นวันนี้ก็คงจะพูดเรื่อง บารมีข้อที่9นะฮะก็ไอ้ข้อที่9จริงๆก็เรียงตามลำดับบารมี เพราะว่าเวลาเรียงแบบทศชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่9หรอก เพราะว่าเป็นการเรียงคนละแนวกันคือไม่ต้องไปติดใจนะว่าบารมีไหนบารมีก่อนหลัง ใครจะจำข้อไหนก่อนก็ได้เพราะจริงๆบารมีหลักเนี่ย เช่นสมมติว่าในความเป็นทานมันก็มีสัจจะมีเมตตามีขันติมีอธิษฐาน มีศีล มีเนคขมะอยู่เป็นตัวสนับสนุนอยู่ ไม่ใช่ว่าเราทำไปเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ในเมตตานั้นท่านก็นิยามไว้ด้วยโครงสร้างเดิมนั่นแหละ ท่านบอกว่าถ้าท่านปรารถนาจะบรรลุโพธิญาณแล้วไซ ท่านจงสมาทานเมตตาบารมี จงเป็นผู้ไม่มีใครเสมอด้วยเมตตาที่ว่าท่านปรารถนาจะบรรลุพระโพธิญาณ อันว่าฝนตกแล้วย่อมไหลและแผ่ความเย็นไปเสมอกัน ไม่เลือกที่ฉันใด ท่านจงเจริญเมตตาให้เสมอกันทั้งในคนดีและคนชั่วทั้งในศัตรูและมิตรย่อมชำระล้างมลทินคือธุลีออกไป ท่านจงแผ่เมตตา ไปให้สม่ำเสมอในคนที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลและคนที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ท่านบำเพ็ญเมตตาบารมีแล้วจักบรรลุพระโพธิญาณได้ นี่ก็เป็นเรื่องของ การกระตุ้นเตือน จิตใจของพระโพธิสัตว์ เราจะเห็นว่าเมตตาบารมีก็คือ ความไม่ประทุษร้ายหรือความไม่โกรธนั่นเอง บางทีท่านเรียกว่าอโทสะ ที่แปลว่าความไม่ประทุษร้าย ให้เราสังเกตว่าในทศพิธราชธรรมท่านเรียกว่าอโกธะ คือความไม่โกรธ ก็เพื่อขับเคลื่อนจิตเข้าสู่เมตตาธรรมนั่นเอง แต่ถ้ายังโกรธอยู่มันก็เลิกพูดเรื่องเมตตา เพราะว่า ความโกรธนั้นเป็นข้าศึกหลัก อย่างข้าศึกโดยตรงต่อเมตตา ความโกรธก็ดีอาฆาตก็ดีพยาบาทก็ดีจองเวรก็ดีไม่พอใจก็ดีไม่ยินดีก็ดีเนี่ยพวกนี้เป็นอุปสรรคของเมตตาทั้งนั้น และบางครั้งแม้แต่กามราคะนะ มันก็เป็นศัตรูที่ใกล้ชิดกับเมตตาจนเราอาจจะเกิดสับสนได้นะ บางทีไม่ใช่เมตตาหรอกมันเป็นกามราคะ เช่นว่าเรารักคนรักสัตว์รักสิ่ง โดยมองไปที่ความสวยงาม ความประณีตความมีศีลของบุคคลเหล่านั้น ทำไปทำมามันเกิดอยากได้นะ เราสังเกตว่าทำไปทำมามันเกิดอยากได้ถ้าอยากได้แล้วก็แสดงว่าจิตมันเหวี่ยงไปสู่กามราคะสู่โลภะแล้ว มันไม่ใช่เมตตาเมตตาเป็นการอภิบาลต่อบุคคลอื่น แต่ว่าความรักเนี่ยมันจะมุ่งตอบสนองความต้องการของเรา บางทีก็แยกไม่ค่อยออก ก็วันก่อนก็ยังคุยกันถึงเรื่อง ปัญหาวินัยบางประการเนี่ย คือเราจะเห็นว่าถ้าเราถือตามตัวอักษรแล้วเนี่ยจะอยู่ไม่ได้เลย เช่นวินัยที่เกี่ยวกับการรับเงินรับทองเนี่ย เพราะมันมีคำภาษาดีเยอะแยะคือยินดี ยินดีซึ่งเงินทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตน มันก็ต้องอาบัติด้วยกัน แต่ว่าที่พระเราปฏิบัติมาได้เนี่ยเพราะว่ามันมีเมณฑกานุญาต คือเมณฑกะเศรษฐีท่านเห็นว่าถ้าพระขืนอยู่อย่างนี้แล้วก็ไปไม่รอดหรอก คือไปไหนไม่ได้ ก็เลยขอพรพิเศษ ให้มีบุคคลสามารถรับแทนได้ พระก็สืบต่อกันมาได้ แต่จะถามมารักษาบริสุทธิ์หมดจดได้ไหมมันจะยาก เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะไม่รับเองนะแต่ให้คนรับ ก็ไม่ยินดีอะไรหรอก ถ้าดูใจธรรมดาไม่ยินดีอะไร แต่ต้องดูว่าถ้าเด็กทำหายเนี่ยมันเกิดเสียดายหรือเปล่า ถ้าเสียดายก็แสดงเรายินดีมัน หรือว่าโกรธเด็กหรือเปล่าถ้าโกรธก็แสดงว่ายินดีมัน เพราะยินดีบางคู่ก็ยินได้ เพราะบางครั้งบางคราวเราก็เอามาเป็นเงื่อนไขในการโอ้อวดในการข่มคนอื่นในการดูหมิ่นคนอื่น เพียงเพราะว่าคนอื่นไปจับ หรือคนอื่นไปรับด้วยตัวเอง แล้วก็แยกน้ำหนักเบาเบาหนักไม่ออก ในสุดก็หาเรื่องเพิ่มบาปไปแก่ตัว เพราะในการมองธรรมะเนี่ยจึงบางทีไม่ใช่มองเฉพาะมุมใดมุมหนึ่ง การทำความเข้าใจกับเมตตาก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน คือบางทีเนี่ย มันไม่มีใครที่ทำให้ท่านขัดใจ ท่านก็แสดงเมตตา เมตตาต่อคนนั้นคนนี้ท่านต้องการอะไรท่านก็ได้ตามท่านต้องการใช้ทำอะไรเราก็ทำให้ท่านทุกที ท่านก็เมตตาต่อเรา เพราะเราทำประโยชน์ต่อท่าน แต่เมตตามันไม่ได้ใช้อย่างนั้น อย่างเดียวนะฮะคืออย่างนั้นก็ใช้แต่ว่า อย่าลืมว่าท่านเน้นไปที่ว่ามันเหมือนกับฝนตกนี่มันไหลผ่านอะไรก็ตาม มันจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเย็นเหมือนกัน แล้วก็เปียกชุ่มไปด้วยกัน ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง ต่อใคร เมตตาท่านจึงแสดงว่ามีสัตว์เป็นอารมณ์ มีสัตว์ทั่วไปเป็นอารมณ์ คือไม่ได้แบ่งแยกเป็นเราเป็นเขาความรู้สึกเป็นเราเป็นเขาจะเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเมตตา เราพูดเรื่องเมตตากันเยอะ แต่เราเจริญเมตตาได้ยาก เพราะอะไรเพราะว่า ในความเป็นอัตตาตัวตนความเป็นเราเป็นเขาความเป็นพวกเราพวกเขานี่มันอยู่เยอะ อาตมาก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพตั้งนานแล้วนะ แต่ความรู้สึกประทับใจไม่ค่อยมี คือบางครั้งบางคราวเราหดหู่ด้วยซ้ำ เพราะอะไรเพราะว่ามัน มีความเป็นเราเป็นเขาเยอะเหลือเกิน บางวัดเนี่ยสมภารอยู่จังหวัดหนึ่งเนี่ยลูกวัดเนี่ยอยู่จังหวัดนั้นเกือบทั้งหมด แสดงว่าเรากับพวกเราแต่นั้นเอง ทั้งที่วัดเนี่ยเป็นสาธารณสถาน สาธารณสถานแล้วก็เป็นบุญญสถานโดยเฉพาะความเป็นสาธารณสถานเนี่ย มันทั่วไปแก่กลุ่มพุทธบริษัททั้งหลาย แล้วผู้สร้างเองก็สร้างเพื่อสงฆ์ที่มาจากจตุรทิศ แต่ในภาคสนามเนี่ยเราเห็นความคับแคบที่ชัดเจนมากในเรื่องเหล่านี้ บางแห่งขนาดว่าพระมาจากต่างจังหวัด จะบอกขออยู่นี่ท่านให้อยู่แต่มีข้อแม้ต้องสึกบวชใหม่เลย โอ้มันน่าสลดนะ บางครั้งก็ให้อยู่แต่ในฐานะเป็นพระผู้อาศัย ในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยเราก็เป็นผู้อาศัย คือไม่มีใครเป็นเจ้าของวัดนะ เพราะโลกนี้เรายังเป็นผู้อาศัยเลย นับภาษาอะไรกับวัด โลกนี้ประเทศนี้ทั้งหมดเนี่ยเราอาศัยทั้งหมดเลยเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลย แต่เพราะความคับแคบในจิตใจมนุษย์มันก็แสดงความเห็นแก่ตัวออกมา แต่แสดงทีท่าเมตตาอะไรต่ออะไรออกมาบางทีมันไม่ได้มีเมตตาอะไร ดังนั้นวันก่อนเนี่ย บรรยายเรื่อง ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าวิเคราะห์ให้ดูแล้วก็เชื่อมโยงไอ้สิ่งต่างๆให้เขาฟัง ลงมาเจอก็โยมก็บอกว่า ธรรมะนี่เข้าใจยากจริง พอยิ่งอธิบายลึกลงไปแล้วยิ่งเข้าใจยาก แต่ที่สำคัญเนี่ยยิ่งคือปฏิบัติยาก บอกว่าใช่ฮะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ธรรมะพอถึงภาคปฏิบัติเนี่ย อย่างที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังว่า เรื่องนางเวเทหิกาที่ตอนที่ว่าด้วยเบกขานะไม่ใช่ตอนที่ว่าด้วยขันติเนี่ย คือเมื่อคน เอาอกเอาใจท่านทนุถนอมน้ำใจท่านไม่ให้เสียความรู้สึกเนี่ย ท่านรักษาความดีไปได้ตลอด ไอ้พื้นจิตจริงๆมันไม่ออกมาเพราะไม่มีตัวกระตุ้นให้ออกมา แต่พอดีนางทาสีคือนางกาลีเนี่ยแกไม่เชื่อว่าคุณนายของแกจะดีขนาดนั้น สงสัยว่าเพราะไม่มีอะไรมากระทบหรือมั้ง แกก็ทดสอบดู แต่การนอนตื่นสาย3 วันนั้นเองได้เรื่อง ถูกนางเวเทกาตีที่หัวแตกเลย เพราะว่าเรียกแล้วไม่ยอมลุกขึ้น นั้นแสดงเห็นว่าขันติก็แตกเมตตาก็แตก และอุเบกขาก็แตกคือธรรมะมันจะแตกหมดเลย ไม่ใช่แตกเฉพาะขันติ แต่ธรรมะคือเมตตาก็มีกำลังไม่พอ ไม่มีการอภัยไม่มีการอดทนไม่มีการเมตตาไม่มีอุเบกขา ไม่มีอธิษฐานไม่มีอะไรเลย เพราะอะไรเพราะกิเลสไปทำหน้าที่แทนสั่งการแทน ดังนั้นในแง่ของเมตตาเนี่ย ก็คงจะต้องขยายหลายวัน เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะเมตตาเนี่ย จะมายังมองอยู่ว่า เราไปมองเชื่อมโยงกับพระพุทธภาษิตที่พระเจ้าทรงแสดง แล้วก็ ในการต่อมาเนี่ยดูที่ศีล ดูที่ศีลเนี่ยดูที่องค์ธรรม คือจนสามารถสรุปได้ว่าถ้าเราอยู่ร่วมกันโดยเมตตาได้เนี่ย โลกจะเข้าสู่สันติโดยอัตโนมัติ เพราะในโครงสร้างของศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย คือเราลองสังเกตว่าไม่มีในศาสนาอื่นนะ ที่มีบทบัญญัติในลักษณะนั้น ทรงใช้คำว่าปานะแปลว่าสัตว์ที่มีลมหายใจเข้าออกหรือสิ่งสัตว์และสิ่งที่มีลมหายใจเข้าออก ก็หมายความว่าพุทธบริษัทเนี่ย ระดับทั่วไปคือไปทำลายชีวิตสัตว์ไม่ได้ ระดับที่ประณีตคือเป็นภิกษุกับภิกษุณี ทำลายพืชยังไม่ได้ เพราะพืชเขาก็มีลมหายใจเหมือนกันเช่นไปเด็ดใบขาวเนี่ยเขาก็เจ็บเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระจึงไป ตัดกิ่งไม้หรือมาเอาแต่เด็ดใบไม้สักใบเนี่ยยังไม่ได้เลย นั้นแสดงถึงการมองที่ลึกซึ้งมาก แล้วก็มีความเป็นสากล ในด้านศีลธรรมจรรยาพอ ให้แผ่เมตตาก็จะเห็นว่า ขึ้นสัพเพสัตตา แปลว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง และมองที่เมตตาก่อน เพราะถ้าเมตตามันเดินได้แล้วมันเดินได้หมด ให้ลองสังเกตในเรื่องศีลก็ได้นะฮะ ที่จริงเราเมตตาที่ตัวเองก่อน แล้วก็ขยายเมตตาเหล่านั้นไปหาคนอื่น คนไหนที่เราเจริญเมตตาได้ง่ายก็เจริญไปในคนนั้นก่อน จะยกตัวอย่างว่าเราเมตตานายก ต้องถามใจเราดูนะฮะ ว่าเราฆ่านายกได้ไหมลักทรัพย์นายกได้ไหมล่วงเกินคู่ครองนายกได้ไหมโกหกกับนายกได้ไหม ยุยงนายกเกิดแตกแยกกับครอบครัวได้ไหมด่าว่านายกได้ไหม มันไม่ได้ไปหมดเลยโดยธรรมชาติ ธรรมชาติจิตที่เมตตาเนี่ย มันจะดึงธรรมะจำนวนมหาศาลเข้ามา แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ สามารถจะมองในมุมเราอื่น อ้าว เราล่วงเกินทรัพย์สินเขาไม่ได้แล้วเมื่อสิทธิในทรัพย์สินเขาไม่ได้ สมมติว่านายกลืมเงินลืมกระเป๋าเงินทิ้งไว้เนี่ย เรารู้เป็นของนายกเราเก็บไปให้เลย ต่อมานายกเกิดขาดแคลนเงินเรามีเงิน เราไปช่วยเขาเลย เห็นไหมมันจะออกไปเองโดยอัตโนมัติพอไอตอนช่วยนี่มันไม่ใช่สวัสดิภาพแล้วมันเป็นสวัสดิการแล้ว จิตใจมันเริ่มปกแผ่ให้ความสงบเย็นแก่บุคคลอื่นเรื่อยไป ต่อมาลูกนายกองไม่มีค่าเทอม เรามีเงินเราก็ช่วย ไปถึงลูกละ เมียนายกเกิดมีอันตรายมีคนเขาลวนลามเราไปปกป้อง บางครั้งอาจจะถึงบาดเจ็บนะฮะ ก็พร้อมที่จะปกป้องคุ้มครองคนเหล่านั้น นั่นคือลักษณะที่ประณีตแต่ใครโกหกหลอกลวงนายกลูกนายกเมียนายกพ่อแม่นายกไปหายไปเลย มันจะเป็นลักษณะเลื่อนไหลคล้ายๆกับต้นไม้ที่มันสูบอาหารมาจากใบจากรากเนี่ยมันเลี้ยงไปหมดทั้งลำต้น ธรรมะเองก็เป็นเช่นนั้น แต่ว่าทำยังไงจะสร้างเมตตาจิตขึ้นมาได้กลายเป็นปัญหาใหญ่เลย สังคมไทยเราเป็นสังคมที่เคยสัมผัสลึกนะฮะสัมผัสเมตตาได้ลึกมาก แต่เป็นที่น่าเสียดายว่า ความอบอุ่นเหล่านี้ความเยือกเย็นสงบเย็นเหล่านี้มันจางไป แม้ภายในวัดวาอารามเองก็จางไปนะ ถ้าเรามาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ในต้นรัตนโกสินทร์คือ200กว่าปีที่แล้วมาเนี่ย เรามามองที่นิราชนรินทร์ นั่นซึ่งนะฮะนิราชนรินทร์เนี่ย เราจินตนาการเราเห็นภาพความสงบเย็น มันไปเชื่อมโยงมาเป็นแถวมาเลย เชื่อมโยงมาจากพระปณิธานของพระเจ้าตากสินแล้วพระราชปณิธานของ พระยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็กลายเป็นหล่อหลอมขึ้นมา กลายเป็นวิถีสังคม มันกลายเป็นเศรษฐกิจเป็นการเมืองเป็นสังคมโดยมีศาสนานำ ซึ่ง ในช่วงสุดท้ายของ จารึกพระเจ้าตากสินเนี่ย ที่บอกว่าคิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนาพระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา ศาสดาขวากไว้คู่กัน เป็นราชพินัยกรรมที่สั่งเสียให้คนพยายามผนึกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วให้เป็นสถาบันหลักของแผ่นดิน มาถึงยุค พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็มีพระราชปณิธานไว้ในนิราศท่าดินแดงที่ว่าตั้งใจจุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรีแล้วก็เดินอย่างนั้นจริงๆคือศาสนานำตลอด ศาสนานำเศรษฐกิจศาสนานำสังคมศาสนานำการเมืองศาสนานำการทหาร ตกลงว่าศีลธรรมมันก็แทรกไปทุก อังคาพยพของความเป็นสังคม ในนิราศนรินทร์บาทแรก บทแรก2 บาทสุดท้ายนะ บุญเพลงพระหากสรรศาสตร์รุ่งเรืองแห่ บางอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมือง บางอบายก็คือปิดประตูนรก เบิกฟ้าก็คือเปิดประตูสวรรค์ ด้วยวิธีอะไรด้วยฝึกฟื้นจิตใจของพลเมือง ทีนี้การฝึกฟื้นจิตใจของพลเมืองเนี่ยมันมาตั้งแต่โน่นน่ะสุโขทัยมาแล้ว ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยนั่นก็คือเมตตาไมตรีต่อคนทั้งหลายไมตรีนั้นมันเป็นสันสกฤตแต่นั่นเองนะ เมตตาเป็นภาษาบาลีแต่แม้แต่มิตรมันก็มาจากคำว่าเมตตาเมตตาไมตรี มิตรมันก็กรอบขอบข่ายความหมายก็อย่างเดียวกัน จนถึงมีการพูดกันว่าปรารถนาสารพัดในปัตตภีเอาไมตรีแลกได้ทั้งใจจง เดี๋ยวสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวิชาญโรรสก็มาส่งสรุปไว้ในตอนหลังว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ซึ่งก็ที่จริงก็สรุปความจากพระพุทธดำรัสนั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่าการไม่เบียดเบียนกันคือการสำรวมระวังในสัตว์ทั้งหลายนั่นเป็นความสุขในโลก เพราะในภาพในการนำพาศาสนา วัดวารามต่างๆนั้นมัน มีแรงบันดาลใจสูงมากมีความประทับใจ นึกถึงเราก็จินตนาการไม่ค่อยออกนะทุกวันเนี่ย แล้วก็ท่านก็สะท้อนภาพในวัดในเมืองหลวงนี่แหละ แต่ว่ายุคอยุธยายุคต้นรัตนโกสินทร์เท่านั้นเอง ข้อความที่ว่าเรืองเรืองไตรรัตน์พ้นพันแสงรินรถพระธรรมแสดงค่ำเช้า เจดีย์ระดะแสงเสียดยอดยนยิ่งแสงแก้วก้าวแกนล่าหลากสวรรค์ โบสถ์ระเบียงมรดกพื้นไพหารธรรมาศาลาลานพระแพ้วหอไตรระฆังขานภายค่ำ ไขประทีปโคมแก้วกำคว้าเฟื่อนจันทร์ มันกลายเป็นดินแดนแห่งภาคกาสาวพัสที่ ปรับจิตของคนให้มีความสงบเย็นด้วย เมตตาและก็ขันติ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดนะฮะว่า องค์การสหประชาชาติที่มีมติให้ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลเนี่ย เพราะก็มองเห็น การ พัฒนาสังคมหรือการนำสังคมของพระพุทธเจ้าด้วยขันติและเมตตา ซึ่งก็ตรงกับปรัชญาขององค์การสหประชาชาติอุดมการณ์ขององค์การสหประชาชาติที่ จะนำคนเข้าสู่ยุคของเมตตาและก็ขันติคืออดกลั้นอดทน แต่เราจะเห็นว่าองค์การประชาชาติก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แล้วก็เหมือนกับพระพุทธศาสนาในยุคพระพุทธเจ้าหรือแม้แต่ยุคสุโขทัยเนี่ยเราก็ประสบผลได้ลึก แต่พอถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราไม่ประสบผลเลยนะฮะทั้งเมตตาทั้งขันติคือไม่ใช่เลยหรอกแต่เราสำเร็จผลได้น้อย เพราะแม้แต่วงการของคณะสงฆ์เองเราก็ไม่ค่อยมีปมจุดเด่นของเมตตาและขันติ จะมีแต่เรื่องราวอะไรไม่รู้ปรากฏเป็นข่าวเป็นคราวแล้วก็ฝ่อเหมือนกัน แต่นั้นก็เป็นเรื่องเฉพาะคน ภารกิจของพุทธศาสนิกชนไม่ใช่เกณฑ์ในคนอื่นเขาทำแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบในการศึกษาในการปฏิบัติในการเผยแผ่และในการดูแลพระศาสนา โดยมีเมตตาเป็นเรียกว่าปุเรจาริกคือนำไปข้างหน้า ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน ทุกท่าน สวัสดี